สวัสดีค่ะ Ch Asset built-in วันนี้จะพาไปชมผลงานตกแต่งภายใน โครงการลัดดารมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่ ปากเกร็ดนนทบุรีกันค่ะ เริ่มต้นด้วยโซน Living Room ออกแบบให้มีทั้งตู้บานทึบสำหรับเก็บของและตู้กระจกใสสำหรับโชว์ของตกแต่ง พร้อมติดไฟซ่อนเพื่อเพิ่มมิติและบรรยากาศของห้องค่ะ ถัดมาเป็นพื้นที่ของเคาน์เตอร์บาร์ ออกแบบให้รองรับได้ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการรับแขก ดีไซน์ของตัวเคาน์เตอร์บาร์เป็นทรงโค้งมน เพื่อให้ปลอดภัยต่อการใช้งานและยังดูสวยงามละมุนตามากๆเลยค่ะ ภายในแบ่งเป็นตู้เก็บของแบบมีลิ้นชักและแบบประตูหน้าบานปิด เพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ โซนถัดมาเป็นโซนตู้รองเท้า built-in สูงจรดฝ้า ดีไซน์หน้าบานแบบเรียบ คาดด้วยบัวเพิ่มมิติเสริมความหรูด้วยมือจับสีทองตัดกับโทนขาวครีม ภายในตู้ถูกออกแบบให้ชั้นวางเว้นระยะห่างอย่างพอดี สามารถจัดเก็บรองเท้าได้หลากหลายประเภท พร้อมทั้งติดไฟซ่อนช่วยให้หยิบจับได้สะดวกและเพิ่มความหรูหราค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งโถงทางเดินภายในชั้นสองค่ะ ตกแต่งเป็นการตกแต่งผนังด้วยโทนสีขาวครีม พร้อมกับติดคิ้วบัวเพื่อเพิ่มความสวยงาม และดีไซน์บานสไลด์ตรงกลางให้ซ่อนหน้าต่าง การดีไซน์แบบนี้ปรับเปลี่ยนได้ทั้งบรรยากาศ ความสว่าง ความโปร่ง และเพื่อปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ถัดมาภายในห้อง Master Bedroom ตกแต่งด้วยตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งเต็มพื้นที่ มาพร้อมหน้าบานแบบทึบ และมือจับเพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ ถัดมาเป็นการ built-in ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ built-in เป็นประตูบานทึบ พร้อมมือจับ และยังคุมโทนด้วยโทนสีอ่อนเพื่อให้เข้าเซตกันทั้งบ้านค่ะ ถัดมาเราจะพามาดูการตกแต่งห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนี้ยัง built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง และ built-in ตู้เสื้อผ้าเข้าเซตกันอย่างลงตัวเลยค่ะสำหรับหลังนี้เป็นการตกแต่งทั้งหลังด้วยสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก และเรายังเชื่อว่าบ้านที่สวยและใช้สอยได้อย่างลงตัว คือการลงทุนที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตค่ะ หากท่านใดกำลังมองหา built-in ที่ดี พร้อมเข้าใจในทุกดีไซน์ ติดต่อเรามาได้ที่contact ด้านล่างได้เลยค่ะ